น่าจะโลละสามร้อยนะครับ
อ๋อสวัสดีจ้า
ครับ
อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มาที่เมืองอุบลครับมาตามหาเขียงเนื้อเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ มีเขียงเนื้อ อยู่ห้าหกเขียงเลยนะครับก็เลยอยากจะแนะนำแฟนๆครับสะแตกแดกตับนะครับถ้าผ่านมาอุบล คอเนื้อจริงๆอย่างอันนี้ครับร้านนี้ป๋าป๋าศักดิ์นะครับ ป๋าศักดิ์นะครับสวัสดีครับป๋าอันนี้เป็นป๋าศักดิ์ป่ะครับ
ลูกชายครับ
ลูกชายป๋าศักดิ์นะครับป๋าศักดิ์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของเนื้อวัวเป็นเนื้อวัวแบบไม่ใช่ตัวตัวใหญ่มากเนื้อแบบเนื้อนุ่มเนาะ
ครับ
เป็นหนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆซึ่งซึ่งเพิ่นก็ว่ามันก็กินง่ายแล้วก็ อ่า กินแบบ คนวันนิยมกันนะนะเนื้อนุ่มสาวนะครับโลเท่าไหร่ครับไอ้
จะเป็นโลสามร้อยครับ ถ้าเอาไปลาบนะครับจะเป็นเนื้อก้อนๆนะครับส่วนนี้นะครับ
โลละสามร้อย โอ้งามเลยวะพูดนะ
เนื้อมันจะใสนะครับ
ใส่เลยเน้นๆเลย
จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่แดงนะครับ มันจะออกสีชมพูแบบนี้
โอ้นี่นี่นี่ถ้ามาป๋าศักดิ์นะครับเนื้อวัวสดนี่
อายุมันไม่เกินสองปีนะครับพวกวัวพวกนี้
เนื้อเนื้อวัวของร้านนี้เน้นๆคือไม่เกินสองปีนี่ถนนเส้นอะไรนะพี่
อันนี้ก็เรียก
ไปสนามบินนั่นปะ
ประมาณนี้ครับ
ข้างในนี่เป็น อันนี้ตัวเมืองใช่ไหมข้างใน จากตัวเมืองไปสนามบินนะครับอยู่ซ้ายมือของป๋าศักดิ์ โอ้นิ่มๆเลยแบบเอาจังไหนเก่งเข้า นี่มีเครื่องในป่ะครับ
ข้างในมีนะครับ
อันนี้ชำแหละเองเลยหรือว่าเราเราสั่งมาเนี่ย
ชำแหละเองนะครับพวกนี้
โอ้วันหนึ่งหลายตัวไหม
ไปฆ่ากับโรงโรงสัตว์โรงฆ่าสัตว์นะครับวันละตัวสองตัวแล้วแต่ ครับ
โอ้
ส่วนมากก็ได้วันละตัวครับ
วันละตัวอันอันเนื้อส่วนไหนของขามันที่เขานิยมไปจุอัน
ได้หมดนะครับยกเว้นแต่ขาลายข้างบน
อันนี้คือขาลายมันเนาะ
ครับ
อ่า
เอา แล่ให้จุจักหน่อยเดี๋ยวปะ
เอาเอาซื้อซื้อ
เฮ็ดจุอยู่ไหนเดี๋ยวปะ
เอาซื้อจัก เอาเครื่องโล่เอา เครื่องโล่เครื่องโล่
เขาสิเอากลับได้อยู่
จะเอาเป็นแบบใดดีครับ
ฮะ
จะเป็นเนื้อก่อนแบบใดดี
ผมอ่า ทันแล้ว
มักกินแบบ แข็งๆหรือจะเอาแบบนุ่มๆนะครับ
นุ่มๆครับนุ่มๆ
นุ่ม
เออ เพราะว่าผมสิพาไปรีวิวหลายร้านนะครับพี่น้อง มันมีสี่ห้าร้านเลยเลยผมจะพาไปรีวิวดูว่า แต่ละร้านเขาก็จะมี อ่าจุดเด่นแต่ละร้านเขานะครับขออนุญาต
ครับจะเป็นเนื้อก้อนที่ว่าเอาลงมาอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นก้อนขาหย่อนนะครับ คือตัวนี้มันจะ ต่อสันนะครับ มันจะนุ่มนะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าจับเบิ่งจังซี่ก็ได้นะครับ
ครับ
มันจะนุ่มต่างกันนะครับ
เออเนาะนุ่มๆเอามองนี้ยักหน่อยเดี๋ยวกันนะเอามองนี้ก็ได้ครับบ่หลายเออเออเอา
ครับ ได้ครับได้
เนี่ยฮะคือแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นของเขานะครับอันนี้ของปลาสักเอาจัดเลยอ่ะ
อันนี้นะครับ
เออ จักหน่อยนึงแหละเอาตับ
เอาพวกเครื่องในไหมครับตับปูขี้ริ้วนะครับ
เออเอาตับ เออเอาตับตับ เอาบ่ถึงครึ่งโลได้วะ
ได้ครับ
เอาบ่ถึงครึ่งโลครับผมสิไปรีวิวหลายร้าน
นิดหนึ่งนะครับเนาะ
เออเพราะว่าเขาพอได้ให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นดิวันนี้ตั้งใจมาอุบลเลยครับเขาบอกว่ามีแฟนคลับบอกว่าถนนสายนี้ถนนสายจุ <laughs> สายจุสายจุพูดอ่ะอันนี้ของเอกลักษณ์ของป๋าซักนะครับร้านเพิ่นก็สิเป็นแบบนี่เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อโอ้ยตามหาเขียงเนื้อที่เออเพิ่นสิมีตับนำพูดน่ะเพิ่นสิมีโครงเบิดมือหนึ่งโตสองโตวะดิครับแม่นบ่โอ้ผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นมาขายเนื้อมีสามสิบกีบอันนี้เพิ่นตับ
ครับเดี๋ยวตับผม
นี่
เดี๋ยวนะให้หั่นให้นะครับ
หั่นหั่นเลยครับตะเสาตะเสาห้องมือโอ้เพิ่นจะมีอันนี้พอนี้พี่น้องจะมีพวกผักผักไทยแล้วก็
มีเครื่องปรุงขาย
เครื่องปรุงขายเลยนะครับถ้าจะเอาไปจุดิบจุอะไรได้หมดเลยนะครับโอ้ตะเสาเลยเอาร้านป๋าศักดิ์นะครับผมก็จะหั่นให้เลย
แล้วน้ำจิ้มล่ะครับ
น้ำจิ้มนี่ก็
อืมเฮ็ดให้เลยบ่ครับ
ฮะ
น้ำจิ้มให้เฮ็ดให้เลยบ่ครับหรือ
เอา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 
โชว์นะ โชว์นะ
โชว์แน่โชว์แน่โชว์ฝีมือ
อ๋อ เอาตอนใหญ่แฮะ
เอาเอาเลยแต่แต่สูตรของของเลยครับของทางร้านเลย
จะ
เรียนะครับโอ้โหใหญ่โพดเอาลงอีกนะ
เหลือให้อีกนะครับ เดี๋ยวจะ
เนี่ยสดๆเลยครับพี่น้องตับสดๆเลยโอเคครับเออเอาตามกันแท้หน้าครับพี่น้องเออเอออ่าเอา
แบ่งให้นะครับ อันนี้คูมันจะบ่ค่อยหนานะครับ เพราะว่ามัน เราเป็นคูงัวตัวน้อยน้อยประมาณนี้นะครับ
งัวหน่อยเนาะผมว่าบ่เกินสองปีครับผู้ชมครับป๋าศักดิ์เนื้อวัวสดนะครับถ้าผ่านมาเส้นจะไปสนามบินนะครับจากอุบลร้านนี้อ่ะเนื้อเพิ่นก็งามหมดนะพี่น้องโอ้ยคุณทำไล่ขวางกันหน่อยอ๋อเดี๋ยวเราดูแต่ละร้านแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันนะครับอ่ะ
ครับ
อ่าโอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหลายร้านนะครับ เราจะไปสัมผัส อ่าทีเด็ดของแต่ละร้านนะครับ อันนี้วัวหนุ่มนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าเน้นนิยมวัวหนุ่มๆ มันจะได้กินง่ายๆพลอยๆเนาะ
ครับ
จะบาทครับ ปลาสักเนื้อวัวสดนะครับฮะ
หนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่าขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณนะครับเฮงๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับ ร้านนี้นะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
น้องยังก่อนครับ
น้องนิกครับ
น้องนิกนะครับ มาหาน้องนิกเด้อนะ
เบอร์โทรนะเบอร์โทรนะ
เบอร์โทรกะศูนย์เก้าสามสามสองหนึ่งแปดห้าห้าหกครับพี่น้องโทรมาหาน้องนิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบื้องร้านอื่นต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ตรงมาครับยูเทิร์นก็จะมีอีกสายหนึ่งครับ ถนนสายนี้ผมใช้ชื่อว่าถนนสายจุนะฮะ อันนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ นาวินเนื้อวัวสดไปเบิ้งครับ ไปดูรีวิวกันดูหน่อย สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นนาวินเนื้อวัวสดนะครับพ่อ โอ้อันนี้มันมีตู้ยังงามเลยพี่น้อง ตู้งามแล้วก็เนื้องัวหน่อยโอ้มีลิ้นครับ อันนี้ลิ้น เนื้อแดงๆเลย อันนี้มันมีตู้ใส่อย่างดี โลเท่าไหร่ครับพ่อ โลสามร้อยที่กันนะครับพี่น้อง อันนี้กำลัง กำลังกอกบีอ่ะพ่อ กอกบี บีนี่แถมหรือซื้อไหนครับเนี่ย แถมเนาะโอ้กำลังกอกอยู่แต่ว่าร้านหน้าวินนี่เพิ่นสิมีตู้นะครับ พี่น้อง เออ มือหนึ่งเบิดหลายโลวะพ่อนี่ เป็นตู้เลยบ่ครับ ว้าดพี่น้อง อันนี้ก็จะมีข้าวคั่วมีอะไรเหมือนกันนะฮะร้านนี้ นาวินเนื้อวัวสดนะครับ มีตู้เพื่อไม่ให้ลมเข้าพอดีนะครับอ่ะ ไปดูอีกร้านอื่นต่อไปครับพี่น้องครับยังไม่สุดนะครับอันนี้ร้านที่สองเอง แม่แขกโอ้เนื้องัวนุ่มๆด้วยนี่ครับพี่น้อง ครับไอ้โลเท่าไหร่ครับร้านนี้ ไอ้โลละสามร้อยครับโอ้สามร้อยด้วยกันนะโอ้นี่เป็นตีแขวเขาเลยเนี่ยแม่สวัสดีครับ ถนนสายเนื้อครับ อ่ะ โอ้โห อันนี้ก็เนื้องามเป็นเนื้อเนื้องัวบ้านเนาะแม่เนาะ ไม่แม่นมาเนื้อเนื้องัวพันธุ์นะครับบ้านนาเมืองแต่ผมให้ฉายาเส้นนี้ว่าถนนสายจุครับพี่น้อง
ถ่ายบรรยากาศ
มันมีหลายร้าน บรรยากาศโอ้ท่านนี่มันก็มีเขา
ไปเลยจ้ะ
โอ้ เอาโอ้อันนี้ตีแถวตั้ง
ถ้าครับเนี่ย
เอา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 เออ ถัดผ่านมาถนนสายนี่อันนี้ร้านที่สามแล้วนะครับ ขายเนื้อเนื้อล้วนๆเลยนะครับล้วนๆแล้ว เอาจุ
จุบ่ครับ
ผมมีผมมี โอ้เดี๋ยวไป
มีหยัง
นี่เหรอ ข้างในนี่เป็นยังครับนี่
เป็นลาบเป็นต้มเป็นอาหารอัน
ลาบอีสานครับ พ่อ เอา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  มีหลายร้านมาสั่นเอาจังไดเฮ้าเจ๋ง
ฮะ บ่ เราก็มายามเพิ่นซื่อซื่อดอก
ยามเพิ่นมายามเพิ่นรีวิวคุณก็เนาะ
ครับ มารีวิวให้
เอาครับพี่น้องกันผ่านมาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ร้าน
ไว้ฝากร้านก็ได้
ร้านแม่แขกนะครับร้านนี้ก็ถ้ามาจากสนามบินเป็นร้านที่สองนะครับเอา สามร้อยบาทเนื้องัวกับง่ามเพื่อกันครับ
ว่าว่า
เนื้องัวบ้านเนาะครับ
นะว่ากระโดนเนี่ย
โอ้ขามือนึงขาหลายโตป่ะครับ
โอ้ครับขายบ่เป็น
อ๋อช่วงนี้เนาะ
ตัวตัวนึงแพงสองหัน
แบ่งเป็นสองข้าง
แม่น ว่าขายให้แบ่งกันนะ
ขายแบ่งกันกับร้านอื่นนะมันบ่
แม่นเพราะตัวเดียวมันบ่เบิด
อ๋อ ตัวเดียวมันสิบ่เบิดนะครับพี่น้องเอา ฝากมาอุดหนุนกันครับร้านแม่แขกนะครับถ้าผ่านมาอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับโอเคครับขอบ
เบอร์โทรหยังครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
หกสามศูนย์
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด
หกสามศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับไปครับเออไป มาอีกแล้วครับ <laughs> เลยมาอีกไม่ถึง ไม่ถึงห้าสิบเมตรครับร้านพ่อหลอดเนื้อวัวสดแท้ครับ โอ้นี่พี่น้อง เนี่ยร้านเมื่อกี้ร้านป๋าศักดิ์อยู่ตรงโน้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็ร้านพ่อหลอดครับพี่น้อง โอ้อันนี้ เอาเบิ่งสวัสดีครับ โอ้อันนี้ร้านพ่อหลอดโลเท่าไหร่ครับอันนี้
โลสามร้อยครับ
โลสามร้อยหมดเลยนะครับพี่น้องครับ เนื้อนุ่มๆโอ้ยพ่อแม่โตเดียวกันพ่อได้เลย โอ้ใหม่เลยพี่น้องคุณน่ะ เนี่ยใหม่ๆเลยงามๆเลยครับ เนื้องัวนมคนใส่กันแต่ละร้านนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ เนี่ย ก็จะมีผักมีอะไรให้หมดเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ มีเครื่องนอกเครื่องในหมดถนนสายนี่เส้นนี่อันนี้อันนี้นะลิ้นมันบ่ครับ
ไอ้คือเป็นหัวหางครับ
พวกหางพวกอหย่างเนาะ
ครับ
อ๋อเอ้า อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับร้านพ่อหลอด พ่อหลอดเนื้อวัวสดเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดสาม สองแปดเก้า เก้าสี่เก้าเจ็ด ศูนย์แปดสาม สองแปดเก้า เก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในถนนสายจุ ทางไปสนามบินนะครับอ่ะ มารีวิวให้นะครับพี่น้องกะ เนื้อนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับร้านนะครับถ้าร้านแบบเนื้อวัวหนุ่มวัวแก่ก็จะแตกต่างกันไปอยู่ที่น้ำจิ้มมันแหละครับสุดยอดก็คือน้ำจิ้มมันแหละสายจุเข้ามาตามหาเอาเอาไปไปเบิ่งร้านอีกต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ ครับ มาขอรีวิวเพื่อนนะครับอ่ะ หนุ่มๆเลย อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับพี่น้องทัดมาจากโอ้พอดีมีเนื้อแดดเดียวครับ เนื้อแดดเดียว นี่ อันนี้ร้านหนึ่งชื่อร้าน
หน่อยเนื้อสด
หน่อยเนื้อสดนะครับสวัสดีครับแม่
จ้าไปด้วยกัน
โอ้
ขึ้นมาดีครับ
อะไรกัน
ขึ้นมาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขายโอ้นี่โอ้ขาใหญ่เลยพี่น้อง โลเท่าไหร่ครับไอ้
โลละสามร้อยครับผม
มา พี่น้องขาใหญ่เลย
เอาไปส่งเลขผมมาเนี่ย
ฮะ
เอาไป ส่งเลข
จังหวะ อ่ามาแนะนำร้านไหนพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับแม่ แนะนำร้านมือนึงขายหลายป่ะไอ้นี่
ครับ
หลายป่ะ
ครับ
ขาขามือละหลายตัวป่ะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
ขาเองหรือว่าเอามาจากโรงเชือด
ครับผม
โอ้ เนี่ยอาจจะเป็นง่วงง่วงใหญ่น้องตัวใหญ่หน่อยง่วง
บ่คุยไงไปไหนครับผม
ง่วงหนุ่มง่วงหนุ่ม
มาเสียไปคิวที่เห็นจริงในเกียบ
ฮะ
เห็นจริงในเกียบ
นั่นแหละจุ จุหลายพี่น้องว่าบ่ไปเห็นแนวอื่นนะคือจุคักแก้วแต่ก็เลยมาแนะนำร้านให้ก็เจ้าได้เบิ่งกัน
ครับผม
เออเอาฝากกันด้วยครับพี่น้อง ร้านซอยจุข้างทางที่อุบลนี่ ติดกันห้าร้านเลย ติดกันเลยนะครับ ใครชอบสไตล์ไหนก็เชิญนะครับ ฮะ หางเครื่องว่าท่านพวกนี้หางเครื่องหางเครื่องคนสมัคร
หางเครื่องรุ่นนี้ไม่ได้จ้า
รับได้อยู่ได้
ไม่จ้าไปเผาเอาไปเผา
เอาฝากนะครับ ก็ใครชอบสไตล์ไหนร้านแบบไหนก็ ดูได้นะครับ นี่ก็เป็นถนนอีกสายหนึ่งซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับอุบลราชธานีก็อีกร้านหนึ่งร้านแม่หน่อยนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะกันได้นะครับ นี่ แม่หน่อยเนื้อสด ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม โทรมาสั่งได้นะครับพี่น้องอ้วนนี่เตี้ยบ่ครับนี่
ตำบลไหนคะ ตำบลกุหลาบสีเหลือง
ฮะ
ตำบลกุหลาบ
ทำไมจักยังไง ไม่โปงลางสะออนนี่
เอา เอาพี่น้องลาไปก่อนนะครับเด้อเอาคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปกินโปงลาง